นี่ต้องจับตามองดูดีๆครับคู่นี้ครับเวลามาดีแล้วครับ
สตึกออฟโรดนะครับ ทีมเฮียแอ้นะครับ
S แรก S ที่2จะทำเวลาดีหรือไม่ครับ2เวลา2 S รวมกันนี่ครับผอ.ออสนะครับผอ.กองช่างจากละกอการยางนะครับ คนนี้เคยเป็นแชมป์มาหลายสมัยแล้วนะครับ ดูลักษณะการขับของคันขาวนะครับดูลักษณะการขับของคันขาวครับการเติมคันเร่ง
เนียนมากครับ
ดูนะครับ1 2 3 4 5โอ้โหเดินนิ่งด้วยนะครับตอนนี้เวลาน่าจะไปได้ดีแล้วครับตอนนี้
ดีครับ
ดูดีๆครับเดี๋ยวผมขอดูด้วยนะครับคันสีขาวของผอ.ออสละกอการยาง เอาละครับ ไล่กันกับน้องอ้นนะครับน้องอ้นจากยโสธร ยโสธรมาแล้วครับผอ.ออสครับลายนี้เป็นลายยากด้วยครับ แต่น้องอ้นผ่านมาได้นะครับลายนี้น้องอ้นผ่านมาแล้วนะครับออสเอาละครับอ้นก็กำลังเดินมาเรื่อยๆนะครับออสใช้ทักษะในการเดินนะครับใช้ทักษะในการเดินโอ้โหเดินได้นะครับโอ้โห
โอ้โหเนียนมากนะครับ โอ้ยคำท้องตายแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เวลารวมนะครับเวลารวมน่าจะอ้นเอาไปแล้วครับตอนนี้
แบบนี้ต้องวินแล้วนะครับ
2S
แขวนครับ
ออสค้างนะครับ ออสแขวน
สมอบกนะครับ
ออสแขวนนะครับ อ้นมาแล้วครับอ้นมาแล้วเพราะว่า S นี้อ้นไม่ติดนะฮะ S นี้ออสติดนะครับ โอ้โห อ้นสบายเลยนะครับอย่างนี้ครับ สบายเลยนะครับ สบายเลยครับตอนนี้ แม่ตัวเก่งของตัวเต็งของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็การยางตัวนี้น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ ไปพลาดนะฮะแขวนครับตัวนี้ แขวนนะครับหมูวานยิ้มเลยครับตอนนี้หมูวานยิ้มเลย
โอ้
ลายนี้เลนนี้ผมบอกได้อย่างเดียวนะครับรอบเครื่องต้องเลี้ยงไว้ประมาณสัก
อันตรายเหมือนกันนะครับสมอบก
2,000 รอบขึ้นนะครับพี่
ใช่อย่าย้อนนะครับ
อย่าหยอดนะครับอย่าต่ำกว่า 2,000 รอบนะครับท่านเติมคันเร่งให้ตลอดนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดตัวเองยางเล็กแล้วนะครับยางเล็กแล้วเหลี่ยมไม่ได้นี่เรียบร้อยนะครับ
ไม่อยู่นะครับ
ในการเล่นนะครับถ้าให้ดีนะครับการได้เปรียบมันมีวิธีนิดหนึ่งนะครับ
ไม่อยู่ครับ
คือเรื่องของลมยางนะครับท่านสังเกตลมยางท่านให้ดีครับเล่นบ่อโคลนแบบไหนลมยางเท่าไหร่เล่นหินลมยางเท่าไหร่นะครับถ้าเล่นแบบนี้ลมยางควรเท่าไหร่นะครับการที่ลมยางนี้มีส่วนได้เปรียบเยอะนะครับ
ครับนิด
นะฮะ
ครับลติไม่พันครับไอ้เจ้าพ่อครับ เราพ่อนี่ครับเจ้าพ่อ รถปีกนกครับลติวันนี้ขับไหมเจ้าลติ ลติไม่ได้ขับครับ ลูกชายของท่านสสดนัยละไม่พันนะครับ วันนี้ลติมาเที่ยวไม่ขับ น่าเสียดายครับออสไปพลาดครับออสไปพลาดเลย
ตรงนี้น่าจะได้นะครับ
แต่ยังมีวิธีแก้นะครับอีก 4SS นะครับ ออสต้องแก้ให้อยู่นะฮะ ท่านไหนที่พลาด 2SS แล้วนะครับเป้จะต้องแก้อีก 4SS ใช่ไหม
ใช่ครับ ลำดับต่อไปนะครับหมายเลข96กับ90นะครับนำรถเข้าจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ96
มันอ่อนไปนะครับ
96นะครับกับ90นะครับ
มาดูนะครับ96 96นี้ของอ้วนสุรินทร์ครับอ้วนครับ พี่อ้วนสุรินทร์ครับ
เฮียอ้วนยังอยู่ไหมครับแจ้งซ่อมไหมครับยังสู้ไหมครับเฮียอ้วนสุรินทร์นะครับ กับหมายเลข90ครับ
90นี่เป็นของโมโตกาลาดครับ4x4 สารคามครับ
โอ้โห
น้องอาร์ตครับ
น้องอาร์ตนี่อยู่แน่นอนนะครับ
ปึ๊บได้นะครับ โอ้โห
โมโตกาลาดครับ
มันคันเล็กนะครับ
4x4 สารคามครับ กับเฮียอ้วนครับ
96กับ90นะครับ เฮียอ้วนอยู่หรือเปล่าครับประกาศหาเฮียอ้วนด่วนครับ
เพื่อนๆที่เจอเฮียอ้วนบอกด้วยนะครับ มายังครับ
มายัง ขึ้นรถแล้วโอ้โหเพิ่งได้ยิน
จริงๆนะเป้
ครับ
พี่ชอก็แบบเห็นเฮียอ้วนขับรถมาก็บอกแล้วบอกอีกนะครับตั้งแต่อายุ16 ปีนะครับเฮียอ้วนขับรถนะ
ถ้าให้ผมพูดผมบอกว่าเป็นนิสัย
คือทุกคนจะมาดูลายก่อนเพื่อนนะครับเฮียอ้วนเนี่ยครับถ้ามาที่สนามนั้นก็จะทำลาย
ไปแล้วครับ
แต่รถผ่านไป999คันรถคันเดียวของอ้วนไปไม่ได้
มันไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับท่านดูลายตั้งแต่เขายังไม่แข่งครับ
ผ่านฉลุยครับ
หลังจากที่เขาแข่งไปแล้ว20 คันลายมันเปลี่ยนครับ ท่านไปจำลายเดิมนะครับเฮียอ้วน
โอเคครับออสยังแก้ปัญหาได้ครับดูว่าใคร
โอ้นี่
พร้อมนะครับ
จะเหนือกว่ากันครับคู่นี้
ฝั่งขวามือผม
5 4 3ไปครับ
ละกอการยางนะครับ
โอ้โห
ทีมเฮียแอ้ครับ
เสียดายจังเลยครับตอนนี้นะครับโอภาสครับ โอภาสครับออกไป ปล่อยคลัตช์แรงนะครับ สตาร์ทไม่ติดครับแบตไม่พอ เรียบร้อย พี่น้องชาวกาฬสินธุ์
เนียนๆครับ มาเนียนๆครับ
ถึงไม่ถึง
มาเนียนๆครับ
ไปไม่ได้ครับสภาพครับ นะครับตอนนี้ออนลงมานะครับประมาณ40ต้นๆผมว่านะครับเวลา เท่าไหร่ด้วยผมได้ป๊อปน่าจะ43ได้ไหมครับ43ได้ไหมครับ43ได้ไหมครับผมดูในเวลาขนาดนี้
44นะครับ
44ครับ
เอาละครับนี่ก็คือโอ้โหสุดยอดนะครับตอนนี้ครับแต่สูงนะครับ ขอ เพื่อช้า โอ้โห
เลยนะครับตอนนี้ครับ
แรกนะครับไม่มีอะไรที่ให้แก้ตัวแล้วครับตอนนี้
โอ้โห ด็อกเตอร์ซาร่านี่ขับดีนะครับขึ้นแล้วครับด็อกเตอร์ขึ้นแล้วครับ โอ้โหครับ ถ้ารถช่วงล่างไม่ดีมีคว่ำนะครับ
เร็ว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 กดเวลาป้าบ
ลงมาเลยครับ
อย่าขาอ่อนครับเร่งกดเวลา ป้าบโอเค ไป ครับ
พี่น้องครับจุดไฮไลท์อยู่ที่คันแคริบเบียนคันสีขาว มาดูครับเมื่อกี้นี้ที่เสียมานะครับสู้กับน้องโย
เดียวกัน
สายเดียวกันนะครับดูนะครับทักษะในการขับนะครับดูนะครับ
อันนี้แรงกว่าอีก
ดูนะครับดูการเทิร์น นะครับ ดูนะครับ
ผ่านอีกสอง วัดกันที่โค
เห็นไหมครับ
ลงมาลงมาลงมาเร็วเร็ว โอ้โห
สูสีกันครับก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับขอบคุณมากครับบุรีรัมย์
กินแคลอรี่อยู่